ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน คุณเคยรู้สึกโดดเดี่ยวในยามที่ชีวิตเจอมรสุมบ้างไหมครับ เคยมีความคิดแวบเข้ามาในหัวบ้างหรือเปล่าว่า ในยามที่เราอ่อนแอที่สุด ในยามที่เราเผชิญกับปัญหาที่หนักหนาเกินจะรับไหว มันจะมีใครสักคน หรือพลังงานอะไรสักอย่างคอยเฝ้ามอง คอยช่วยเหลือ และคอยปกป้องเราอยู่เงียบๆ หรือไม่ ความเชื่อเรื่องเทวดาประจำตัวเป็นความเชื่อสากลที่มีอยู่แทบจะทุกวัฒนธรรมทั่วโลก เป็นความหวังเล็กๆ ที่ช่วยปลอบประโลมจิตใจ ให้เรารู้สึกปลอดภัยและไม่เดี่ยวดาย แต่คำถามที่สำคัญกว่านั้นก็คือ ในมุมมองของพุทธศาสนาคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรื่องราวเหล่านี้เป็นเพียงนิทานปรัมปรา หรือเป็นความจริงที่ซ่อนอยู่ และถ้ามันมีอยู่จริง เราจะรู้ได้อย่างไรว่า เราคือหนึ่งในผู้ที่โชคดีมีเทวดาคอยคุ้มครองอยู่จริง ๆ วันนี้คำถามเหล่านั้นจะได้รับคำตอบที่ชัดเจนที่สุดครับ เพราะสิ่งที่เราจะมาพูดคุยกัน ไม่ใช่เรื่องเล่าลึกลับที่พิสูจน์ไม่ได้ แต่เป็นหลักความจริงอันลึกซึ้งที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงเฉลยหมดเปลือกเอาไว้แล้ว เกี่ยวกับ3สัญญาณสำคัญ ที่จะบ่งบอกว่า คุณมีเทวดาประจำตัวคุ้มครองอยู่จริงหรือไม่ และคำตอบนั้นอาจจะอยู่ใกล้ตัวคุณมากกว่าที่คุณเคยคาดคิดไว้เสียอีก ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกถึง3สัญญาณที่ว่า เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าคำว่าเทวดาในทางพุทธศาสนานั้น มีความหมายที่ลึกซึ้งและแตกต่างจากภาพจำที่เราคุ้นเคยกันอยู่พอสมควรเลยครับ เมื่อเราได้ยินคำว่าเทวดา หลายคนมักจะนึกถึงภาพของบุรุษหรือสตรีรูปงามมีรัศมีกายสว่างไสว สวมอาภรณ์ทิพย์ลอยอยู่บนสวงสวรรค์ ซึ่งนั่นก็เป็นภาพที่ไม่ผิด ในทางพุทธศาสนาเรายอมรับการมีอยู่ของภพภูมิอื่น รวมถึงเทวโลก ซึ่งเป็นที่อยู่ของเหล่าเทวดาที่เกิดจากการสั่งสมบุญในรูปแบบต่างๆ แต่เทวดาที่จะมาคุ้มครองเราโดยตรง เทวดาที่จะอยู่เคียงข้างเราในทุกสถานการณ์นั้น พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เห็นความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น พระองค์ทรงตรัสสอนไว้ในหลักของกรรมว่า กัมมสโกมิหิ กัมมทายาโท กัมมโยนี กัมพันธุ กัมมปฏิสรโน ซึ่งแปลความหมายได้ว่า เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม และมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ดังนั้นแล้ว เทวดาประจำตัวที่แท้จริง ที่ทรงพลังที่สุด และจะไม่มีวันทอดทิ้งเราไปไหนก็คือ ผลแห่งกรรมดีที่เราได้กระทำเอาไว้นั่นเอง พูดให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ ทุกครั้งที่เราทำความดี ไม่ว่าจะด้วยกาย ด้วยวาจา หรือด้วยใจ การกระทำเหล่านั้นไม่ได้หายไปไหน แต่มันจะแปลเปลี่ยนเป็นพลังงานบวก เป็นบุญกุศลที่คอยสะสมอยู่ในบัญชีบุญส่วนตัวของเรา เปรียบเสมือนเงาที่ติดตามตัวเราไปทุกหนทุกแห่ง ไม่ว่าเราจะอยู่ในที่แจ้งหรือที่ลับ ไม่ว่าใครจะเห็นหรือไม่เห็น แต่เงาแห่งกรรมดีนี้จะอยู่กับเราเสมอ พลังงานบวกหรือบุญกุศลเหล่านี้แหละครับ คือเกราะป้องกันที่มองไม่เห็น คือเทวดาที่คอยปกปักรักษา คอยเกื้อหนุน และคอยดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตเรา ในยามปกติ พลังนี้อาจจะทำให้ชีวิตเราราบรื่น คล่องตัว แต่ในยามคับขัน หรือมีภัยมาถึงตัว พลังแห่งบุญนี้จะแสดงอานุภาพออกมาอย่างชัดเจน ช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบา หรือแม้กระทั่งช่วยให้รอดพ้นจากอันตรายได้อย่างน่าอัศจรรย์ ภาพที่ชัดเจนที่สุดก็คือเรื่องราวในพุทธประวัติ ในคืนที่เจ้าชายสิทธัตถะกำลังจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า พระยามารที่ชื่อว่าวสวัตตีได้ยกทัพมาจำนวนมหาศาลเพื่อขัดขวาง ในยามนั้น พระองค์ไม่ได้ทรงร้องขอความช่วยเหลือจากเทพองค์ใด แต่ทรงเปล่งวาจาอ้างถึงบารมี หรือความดีที่พระองค์ได้สั่งสมมาตลอดระยะเวลาอันยาวนาน นับภพนับชาติไม่ถ้วนเลย และในทันใดนั้นเอง แผ่นดินที่พระองค์ประทับอยู่ก็บังเกิดความสั่นสะเทือนเลื่อนลั่น พระแม่ธรณีได้ปรากฏกายขึ้นมาแล้ว บิดมวยผมหลังอุทกธารา หรือสายน้ำแห่งบุญที่พระองค์ได้เคยทางทรงกระทำเอาไว้ จนกลายเป็นมหาสมุทรพัดพาเหล่าเสนามาให้พ่ายแพ้ไปในที่สุด นี่คือภาพสะท้อนที่ชัดเจนที่สุดว่า พลังคุ้มครองที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นั้นไม่ได้มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอก แต่มาจากบุญบารมีหรือผลแห่งกรรมดีที่เราสร้างขึ้นมาด้วยตัวเราเอง นี่แหละคือเทวดาประจำตัวในความหมายของพุทธศาสนา เป็นเทวดาที่เราสร้างได้ด้วยสองมือและหนึ่งใจของเราเอง เอาละครับ เมื่อเราเข้าใจตรงกันแล้วว่า เทวดาประจำตัวที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่นี้ ก็คือผลแห่งกรรมดีของเราเองคำถามต่อไปที่น่าสนใจอย่างยิ่งก็คือ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่า เทวดาของเรา หรือพลังบุญของเรากำลังทำงานและคุ้มครองเราอยู่ สัญญาณอะไรบ้างที่จะบ่งบอกว่า เกราะป้องกันที่มองไม่เห็นนี้กำลังแสดงอานุภาพอยู่ในชีวิตของเรา จากนี้ไปคือ 3 สัญญาณสำคัญที่คุณอาจไม่เคยสังเกตมาก่อน ลองตั้งใจฟังและสำรวจตัวเองไปพร้อมๆกันนะครับว่า คุณมีสัญญาณเหล่านี้อยู่กับตัวบ้างหรือไม่ สัญญาณที่ 1 จิตใจสงบเยือกเย็นผิดปกติในสถานการณ์ตึงเครียด คุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้บ้างไหมครับ ตกอยู่ในสถานการณ์ที่คับขันสุดๆ เหตุการณ์ที่คนรอบข้างแตกตื่น ตกใจกลัว กรีดร้อง หรือสติหลุดไปแล้ว อาจจะเป็นอุบัติเหตุเฉียดตายตรงหน้า การเผชิญหน้ากับคนที่กำลังโกรธจัด หรือการได้รับข่าวร้ายที่น่าตกใจจนตั้งตัวไม่ติด โดยปกติแล้ว ปฏิกิริยาของคนเราเมื่อเจอกับเรื่องแบบนี้ ก็คือหัวใจจะเต้นรัว อะดรีนาลินจะฉีดพล่าน ความคิดจะสับสนวุ่นวาย มือไม้สั่นทำอะไรไม่ถูก แต่สำหรับคนที่มีสัญญาณข้อนี้ ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นจะตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง คือในขณะที่สถานการณ์ภายนอกกำลังวุ่นวายโกลาหล ภายในใจของคุณกลับนิ่งสงบและเยือกเย็นอย่างน่าประหลาด มันไม่ใช่ความรู้สึกกล้าหาญแบบที่เราพยายามฝืนหรือจงใจสร้างขึ้น แต่มันเป็นความสงบที่เกิดขึ้นเองจากภายใน เป็นความรู้สึกเหมือนมีใครมากระซิบข้างหูว่า ไม่เป็นไรนะ ทุกอย่างจะควบคุมได้ ทำให้คุณสามารถมองเห็นสถานการณ์ตามความเป็นจริง และสามารถตัดสินใจแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างมีสติและถูกต้อง ความสงบเยือกเย็นที่เกิดขึ้นนี้ ในทางธรรมะแล้วไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือผลโดยตรงของบุญที่คุณได้สั่งสมมา โดยเฉพาะบุญที่เกิดจากการฝึกฝนจิตใจ เช่นการเจริญสติ การฝึกสมาธิภาวนาเป็นประจำ เมื่อจิตถูกฝึกให้มีความตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ไปตามอารมณ์เมื่อถึงคราวที่ต้องเจอกับแรงกระทบจากภายนอกที่รุนแรง จิตดวงนั้นก็จะมีความมั่นคง แข็งแกร่ง ไม่หวั่นไหวไปตามสถานการณ์ได้ง่ายนัก หรือแม้แต่บุญที่เกิดจากการให้ การช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน การแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายอยู่เสมอ บุญเหล่านี้จะทำให้จิตใจของเราอ่อนโยน และมีพลังของความเย็นอยู่ภายใน เมื่อเจอเข้ากับไฟแห่งความโกรธ หรือความกลัวจากภายนอก ความเย็นจากภายในนี้แหละ ที่จะช่วยประคับประคองไม่ให้ใจของเราต้องร้อนรนตามไปด้วย นักกึกภาพตามนะครับ เหมือนกับแก้วน้ำที่ถูกวางไว้นิ่งๆ ถึงแม้จะมีคนมาเขย่าโต๊ะอย่างแรง น้ำในแก้วอาจจะกระเพื่อมไหวบ้าง แต่มันก็จะกลับมานิ่งสนิทเหมือนเดิม นี่คือลักษณะของจิตใจที่ถูกคุ้มครองด้วยพลังแห่งบุญกุศล ดังนั้น หากคุณเคยมีประสบการณ์ที่ใจนิ่ง ใจเย็นในสถานการณ์ที่คนอื่นเขาสติแตกกันไปหมดแล้วนะก็ ขอให้คุณรับรู้ไว้เลยว่า นั่นอาจจะไม่ได้แค่เพราะคุณเป็นคนใจเด็ด หรือใจกล้า แต่นั่นคือสัญญาณที่ชัดเจนว่า เทวดาประจำตัว หรือพลังบุญที่คุณสั่งสมมากำลังทำงานกำลังทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันทางใจ คอยประคับประคองสติของคุณ ไว้ไม่ให้แตกสลายไปกับความวุ่นวายภายนอก นี่คือสัญญาณแรกที่สำคัญมากครับ
สัญญาณที่ 2 รอดพ้นจากภัยอันตรายอย่างเหลือเชื่อ หรือได้รับความช่วยเหลือจากที่มาที่ไปที่คาดไม่ถึง สัญญาณข้อนี้อาจจะเป็นสัญญาณที่หลายคนเคยเจอ และรู้สึกประทับใจกับมันมากที่สุด มันคือประสบการณ์ที่เราเรียกว่า รอดตายหวุดหวิดแบบเส้นยาแดงผ่าแปด หรือการได้รับความช่วยเหลือในยามคับขัน จากคนแปลกหน้า หรือจากสถานการณ์ที่มันดูเหมือนเกินกว่าจะเป็นเรื่องบังเอิญได้ คุณเคยมีประสบการณ์ทำนองนี้ไหมครับ เช่น กำลังจะขับรถออกจากซอย แต่จู่ๆ ก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามาทำให้คุณต้องหยุดรถเพื่อรับสาย และในวินาทีนั้นเองก็มีรถบรรทุกคันหนึ่ง วิ่งฝ่าไฟแดงตัดหน้าคุณไปด้วยความเร็วสูง ซึ่งถ้าหากคุณไม่ได้หยุดรับโทรศัพท์ ก็คงจะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงอย่างแน่นอน หรือบางทีคุณอาจจะกำลังเดินทางไปสนามบิน แต่เกิดเหตุบางอย่างที่ทำให้คุณไปขึ้นเครื่องไม่ทันในเที่ยวบินนั้น ตอนแรกคุณอาจจะรู้สึกหงุดหงิดหัวเสีย แต่ต่อมาคุณกลับได้ยินข่าวว่า เที่ยวบินที่คุณพลาดไปนั้นประสบอุบัติเหตุ หรือในยามที่คุณกำลังเดือดร้อนเรื่องเงินอย่างแสนสาหัส มืดแปดด้านไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร แต่จู่ๆก็มีเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันมาเป็น10 ปีโทรมาหา และยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณอย่างไม่น่าเชื่อ หลายคนเมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้ อาจจะอุทานออกมาว่า โชคดีจัง ฟลุกสุดๆ หรือเหมือนมีอะไรดลใจ แต่ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่โชคช่วย หรือความบังเอิญที่เกิดขึ้นแบบสุ่มๆ แต่มันคือการทำงานของวิบากกรรมดี คือผลบุญที่คุณได้เคยสร้างเอาไว้ในอดีต ไม่ว่าจะในชาตินี้หรือในอดีตชาติก็ตาม มันได้ส่งผลมาถึงวาระที่เหมาะสมพอดี บุญกุศลเหล่านั้นได้แปรสภาพมาเป็นเกราะป้องกันที่มองไม่เห็น คอยปัดเป่าภัยอันตราย หรือคอยดึงดูดผู้คน และสถานการณ์ดีๆ เข้ามาช่วยเหลือคุณในจังหวะเวลาที่เหมาะเจาะที่สุด ลองคิดดูนะครับ บุญที่คุณเคยทำไว้ เช่น การบริจาคโลหิตเพื่อต่อชีวิตให้ผู้อื่น การปล่อยชีวิตสัตว์ให้เป็นทาน การช่วยเหลือคนที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก การสร้างถนน สร้างสะพานเพื่อให้คนสัญจรได้สะดวก การกระทำเหล่านี้คือการให้ความปลอดภัย คือการให้ชีวิต คือการให้โอกาสแก่ผู้อื่น เมื่อเราได้หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งการช่วยเหลือและการให้เอาไว้ เมื่อถึงคราวที่ชีวิตของเราตกอยู่ในอันตราย เมล็ดพันธุ์แห่งกรรมดีเหล่านั้น ก็จะเจริญงอกงาม และส่งผลกลับมาคุ้มครองชีวิตของเราเช่นเดียวกัน นี่คือกฎแห่งกรรมที่เที่ยงตรงเสมอ ทำดีย่อมได้ดี ดังนั้น หากคุณเคยมีประสบการณ์รอดพ้นจากภัยอันตรายมาได้อย่างปาฏิหาริย์หรือได้รับความช่วยเหลือในยามคับขันแบบไม่คาดฝัน ขอให้คุณภูมิใจเถอะครับว่า บัญชีบุญของคุณนั้นยังคงมีพลังงานบวกสะสมอยู่ และเทวดาประจำตัวของคุณกำลังทำหน้าที่เป็นบอดี้การ์ดส่วนตัว คอยปกป้องคุ้มครองคุณอย่างเข้มแข็ง นี่คือสัญญาณที่2ที่เป็นรูปธรรม และจับต้องได้มากที่สุดครับ สัญญาณที่ 3 ความรู้สึกมีบางอย่าง คอยชี้นำให้ตัดสินใจถูกต้อง หรือมีแรงบันดาลใจในการทำความดีอย่างต่อเนื่อง สัญญาณข้อนี้อาจจะมีความละเอียดอ่อน และเป็นเรื่องภายในมากกว่า 2 ข้อแรก แต่มันคือสัญญาณที่บ่งบอกถึงระดับของพลังบุญที่ลึกซึ้งที่สุด นั่นก็คือความรู้สึกเหมือนมีเข็มทิศภายใน หรือ inner compass คอยนำทางชีวิตของคุณอยู่เสมอ คุณเคยรู้สึกเหมือนมีเสียงเล็กๆในใจ หรือมีความรู้สึกสังหรณ์ใจที่ชัดเจนมากๆ คอยบอกให้คุณเลือกเดินทางสายนี้ คอยเตือนไม่ให้คุณไปยุ่งเกี่ยวกับคนคนนี้ หรือคอยกระตุ้นให้คุณตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญในชีวิต และเมื่อเวลาผ่านไป คุณก็ค้นพบว่าการตัดสินใจในวันนั้น เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องอย่างน่าอัศจรรย์ไหมครับ ความรู้สึกนี้ไม่ใช่การเดาสุ่ม และไม่ใช่ความฟุ้งซ่าน แต่ในทางธรรมะแล้ว มันคือการทำงานของปัญญาญาณที่ถูกหล่อหลอมขึ้นมาจากผลของกรรมดีที่สั่งสมมาอย่างยาวนาน เมื่อเราสร้างบุญกุศล โดยเฉพาะบุญที่เกิดจากการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ และการฝึกสติให้รู้เท่าทันความคิด และอารมณ์ของตัวเองอยู่เสมอ บุญเหล่านี้จะค่อยๆ ขัดเกลาจิตใจของเราให้มีความใสสะอาด โปร่งเบา และมีพลัง เมื่อจิตใจมีความใสสะอาด มันก็จะสามารถสะท้อนเห็นสิ่งต่างๆ ได้ตามความเป็นจริง เหมือนน้ำนิ่งๆ ที่สามารถสะท้อนเห็นภาพดวงจันทร์บนท้องฟ้าได้อย่างชัดเจน นั่นแหละครับ จิตที่ถูกขัดเกลาด้วยบุญ จะทำให้เรามีสัญชาตญาณหรือมีปรีชาญาณในการมองเห็นว่า สิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิด สิ่งไหนเป็นกุศล สิ่งไหนเป็นอกุศลทำให้เราสามารถเลือกคบคนดี หลีกหนีจากคนพาลและสามารถตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญของชีวิตได้อย่างแม่นยำและผิดพลาดน้อยลง และอีกด้านหนึ่งของสัญญาณข้อนี้ที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ การที่คุณมีแรงบันดาลใจ หรือมีฉันทะในการทำความดีอย่างต่อเนื่อง โดยที่ไม่ต้องมีใครมาบังคับหรือชักชวน จู่ๆคุณก็รู้สึกอยากจะไปทำบุญที่วัด จู่ๆก็อยากจะเริ่มนั่งสมาธิ อยากจะหาหนังสือธรรมะมาอ่าน อยากจะสวดมนต์ก่อนนอน หรือมีความรู้สึกอยากจะแบ่งปัน อยากจะช่วยเหลือผู้อื่นขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผล ความรู้สึกเหล่านี้แหละครับ คือสัญญาณว่าพลังบุญเก่าของคุณกำลังทำงาน มันกำลังทำหน้าที่เป็นแรงผลักดัน เป็นพลังงานบวกที่คอยดึงดูดให้คุณเดินต่อไปในเส้นทางแห่งความดีงาม เพื่อสร้างสมบุญให้เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นไปอีก มันเป็นวงจรแห่งความดีที่ไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็คือ คนที่มีสัญญาณข้อนี้ก็เหมือนกับคนที่กำลังขับรถโดยมีระบบ GPS ชั้นเลิศคอยนำทาง ไม่ว่าเส้นทางข้างหน้าจะคดเคี้ยว หรือมีทางแยกมากมายแค่ไหน ระบบ GPS ที่ชื่อว่า ปัญญานี้ก็จะคอยชี้นำให้คุณไปสู่จุดหมายปลายทางที่ดีงาม และปลอดภัยได้เสมอ
สรุป เมื่อเรานำทั้ง3สัญญานี้มาพิจารณาดูให้ดีแล้ว เราก็จะพบกับความจริงอันน่าทึ่ง ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเฉลยไว้ว่า เทวดาประจำตัวนั้นไม่ได้เป็นสิ่งลี้ลับที่อยู่นอกตัวเรา หรือไกลเกินกว่าที่เราจะสร้างขึ้นมาได้เลยหากแต่ว่า เทวดาประจำตัวที่แท้จริง คือตัวเราเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด คือผลรวมแห่งความดี คือพลังแห่งบุญกุศล ที่เราได้ลงมือสร้างได้ลงมือสะสมมาด้วยกาย วาจาและใจของเราเอง ความสงบเยือกเย็นยามวิกฤต การรอดพ้นภัยอย่างปาฏิหาริย์และการมีปัญญาชี้นำทาง ทั้งหมดนี้คือผลลัพธ์โดยตรงจากการกระทำของเรา ยิ่งเราทำความดีมากเท่าไหร่ ยิ่งเราสร้างบุญกุศลมากเท่าไหร่ เกราะคุ้มครองหรือเทวดาประจำตัวของเรานี้ ก็ยิ่งจะมีพลังอำนาจ ยิ่งแข็งแกร่ง และยิ่งปกป้องคุ้มครองเราได้อย่างเต็มที่มากเท่านั้น นี่แหละครับคือความจริงอันประเสริฐ คือพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และเป็นพลังที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุด ซึ่งหลายคนกลับมองข้ามไปอย่างน่าเสียดาย ดังนั้น แทนที่เราจะเฝ้ารอคอยการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอก หรืออ้อนวอนขอความช่วยเหลือจากพลังที่เรามองไม่เห็น จงหันกลับมาสร้างเทวดาประจำตัวที่ทรงพลังที่สุดของคุณขึ้นมาด้วยตัวของคุณเองตั้งแต่วันนี้วินาทีนี้เลยครับ เริ่มต้นจากสิ่งง่ายๆ คิดดี พูดดี ทำดี ให้ทานเท่าที่มีกำลัง รักษาศีลให้เป็นปกติ ฝึกสติให้รู้ตัวอยู่เสมอ และแผ่เมตตาให้กับทุกสรรพสิ่ง ทุกการกระทำเหล่านี้ คือการเติมพลังให้กับเทวดาของคุณ คือการสร้างเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดให้กับชีวิตของคุณเอง เพราะในท้ายที่สุดแล้ว ไม่มีใครที่จะปกป้องคุณได้ดีกว่า ตัวคุณเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ที่เกิดจากการทำดีและสะสมบุญกุศลของคุณเองนั่นเองครับ